เฮ้ยรักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปั๊บปั๊บน่ารักไม่มีเชฟเรเดอร์ และเซ็กซี่เราสวยหน้าสีหน้าดูหน้าดีสีโก เชฟ ไม่นั่งไม่นั่งนะเขานะ รีบมาสู่ แต่งงานยังสวย ชอบกินตรง ใจในต้องให้ใจบอกหน่อยเถอะนะ เอว26อก35หน้าผาก อย่าทิ้ง เชฟ น่ารักไม่มี เชฟเรเดอร์ และเซ็กซี่น่าสวยน่าสีน่าดูน่าดีชี ต้องไปนั่งไม่นั่งนะเขานะเขา รีบมาสู่ เป็นงานน่าสนนั้นละ รีบมาสู่ เป็นงานน่าสนนั้นละ เชฟ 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 ขอบคุณค่ะ
ชวดชวดครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่งดงามคนไหนมอบ20 บาทกลับไปหาท่านสัก200 บาท
โอ้ยลองเครื่องเสียให้หน่อยเทหน่อย
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่2คนละ50 ใบ
เอาทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาแล้วทำไมรางวัล
รางวัลที่1ของผม
โอ้
โอเคนะลูกเนาะเก่งมากเลยนะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าให้ตั้งใจเรียนก่อนนะลูกนะ
เห็นแก่ตัว
จ้ะ
เรียนจบปุ๊บแล้วก็มาอยู่วง หนูเลือกกันเลยจะไปวงหนึ่งหรือวงสองพ่อเยาจะฝากให้กับพยุทธวันนี้พยุทธยังเนี่ย
สาวน้อยแมนหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอาคือว่าอะไร
ฝากให้เลย
เพราะว่าพ่อยาวตอนนี้ใช้นามสกุลเพชรบ้านแพงแล้ว
ถูก
แมน
สาวน้อยรับ
เออ อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องอนาและน้องอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมลูกไปกินนมนอนเด้อ
สาวน้อยจากลูกครึ่งเนี่ย
ลูกครึ่งครึ่งอย่าง
ครึ่งบุรีรัมย์ครึ่งโคราช
สวย
โอ้ยยางผมไปกับแม่นั่นว่า
ไปไกล
ไปพ่อกันเจ้าวัน
แล้วว่าพอดีไปไกล
ผมอยากฟังพ่อแหลมร้องเพลงสักสองคำได้ไหมฮะ
สองคำอ่ะ
โอ้ยจะสลองสยาม
เพลงอะไร
เพลงยังก่อนที่เราร้องเหรอเพลงยังก็พอ
เพลงอะไร
เอาที่เจ้าร้องอยู่นะแม่ยังก่อนเพลงที่เคย
อ๋อ
เอาดนตรีก็ขึ้นแล้ว
สองคำไม่ใช่ใส่ดนตรีเดียว
สองคำพอต้องใส่ดนตรีไม่พอ เอาสองคำแหม
เอาขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนพ่อยาวนะครับตรงมุ้งท่านนี้พี่น้องจะเฝ้าของมานังเด้อเพราะเราจะมีเซอร์ไพรส์
ครับ ใช่